ฉันเป็นอินดี้อีสานเย้ฉันเป็นอินดี้อีสาน เข้ามาทำงานอยู่ในเมืองหลวง และชอบร้องรำทำเพลง และชอบร้องรำทำเพลง จึงแต่งเพลงนี้ให้เพื่อนได้ฟัง แต่งเพลงนี้ให้พี่ได้ฟัง ฉันเป็นจังหวัดอุดร ฉันคนจังหวัดอุดร หอบผ้าและผ่อนเสื้อพื้นมอนใบ เข้ามาตั้งแต่ไม่มีอะไร จนในวันนี้ก็ยังไม่มีสตางค์มาบัดนี้ บัดนี้ บัดนี้สำบายดีแปดอย่างได้มาลองมาลำ ลำเพลินลำเดินอีสาน อันค่อยนี้ ค่อยนี้ก็ยังบ่มีผู้ใด อยากได้ใจของนางมาเดินทางนำกันร้องเพลงลำเพลินอีสานร้องเพลงลำเพลินอีสาน สืบทอดตำนานวัฒนธรรมไทยร้องเพลงสนุกเฮฮา ฟังเพลงสนุกเฮฮา อย่าลืมบ้านนาบ้านเกิดเมืองนอน อย่าลืมสัญญาที่ให้ไว้กับใคร เป็นหยังมาร้องเพลงอีสาน เป็นหยังคือมาเป็นคนอีสาน บ้านก็อยู่แสนไกลมีแต่ไร่นา เดี๋ยวนี้บ้านค่อยพัฒนา เดี๋ยวนี้บ้านค่อยพัฒนา กลับเมือบ้านตอนนี้มีพิซซ่าขายแล้ว มีพิซซ่าขายแล้ว มีพิซซ่าขายแล้ว มีเบอร์เกอร์ขายแล้ว เป็นคนจังหวัดอุดร เป็นคนจังหวัดอุดร หอบผ้าหอบผ่อนเสื้อพื้นม่อนใบ เข้ามาตั้งแต่ไม่มีอะไร จนในวันนี้ได้เป็นอินดี้อีสาน ในวันนี้เป็นอินดี้อีสาน ในวันนี้เป็นอินดี้อีสาน